สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องใกล้ตัวกันหน่อยนะคะ เรื่องทำความสะอาดกระจกค่ะ
ครับผม
เชื่อว่าหลายคนเจอปัญหาเดียวกันโดยเฉพาะกระจกกั้นอาบน้ำในห้องน้ำเนี่ย อือหือ คราบสบู่ คราบหินปูน ขัดยากมาก
ใช่เลยครับ เป็นปัญหาคลาสสิกเลย
วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยค่ะว่า ระหว่างน้ำยาเช็ดกระจกแบบที่ทำเองจากธรรมชาติ กับแบบที่ซื้อตามร้านทั่วไปเนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันแน่
ครับ เรามีข้อมูลน่าสนใจจาก สอง แหล่งเลยครับวันนี้ หนึ่ง คือเป็นรายงานโครงงานของน้องๆนักศึกษาที่โรงแรม W Bangkok เขาทำน้ำยาเช็ดกระจกจากสมุนไพรไทยเราเนี่ยแหละครับ อัญชันกับมะกรูด
โห น่าสนใจจังค่ะ
ส่วนอีกแหล่งก็จะเป็นบทความรีวิว พวกน้ำยาเช็ดกระจกสำเร็จรูปที่มีขายทั่วไปในท้องตลาด
ยันเป้าหมายการคุยกันวันนี้ของเรานะคะ ก็คือมาดูกันเลยว่าแต่ละแบบเนี่ย ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
ครับ ส่วนผสมหลักๆ มีอะไรบ้าง
แล้วแบบไหนน่าจะ work กับเรามากที่สุด โดยเฉพาะไอเดียเรื่องน้ำยาจากธรรมชาตินี่ ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ ว่าผลจะเป็นยังไง ตั้งต่างๆ เนี่ย
และตัวดีทำให้กระจกมันดูมัวๆไม่ใสปิ๊ง
จริงค่ะ ทำให้ห้องน้ำดูเก่าไปเลย
ซึ่งในรายงานของน้องๆนักศึกษาที่ W Bangkok เขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับ แล้วก็บวกกับความกังวลเรื่องเออสารเคมีตกค้างจากน้ำยาทำความสะอาดที่โรงแรมใช้อยู่ด้วย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เพราะโรงแรมก็ต้องใช้น้ำยาเยอะแล้วก็บ่อยด้วยเนาะ
ใช่ครับ พนักงานบางคนอาจจะมีอาการแพ้ด้วย
งั้นเรามาดูทางเลือกธรรมชาติจากโครงงานที่ W Bangkok ก่อนเลยค่ะ น่าสนใจมากว่าเป็นของนักศึกษามสยาม ที่ไปทำโครงงานสหกิจศึกษา
ถูกต้องครับ คือทางโรงแรมเขาก็เอ่อกังวลเรื่องสารเคมีอย่างที่บอก แล้วก็อยากลดต้นทุนด้วย โครงงานนี้เลยตั้งเป้าเลยว่าจะทำน้ำยาจากสมุนไพรที่มันปลอดภัยกว่า
แล้วก็ต้องขจัดคราบได้ดีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ต้องขจัดคราบได้ดี ดับกลิ่นได้ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนให้โรงแรมได้จริง
แล้วที่ว่าใช้อัญชันกับมะกรูดนี่เอ่อมันมีสารอะไรที่ช่วยทำความสะอาดคะ
ตัวดอกอัญชันเนี่ยหลักๆ เลยคือให้สีสันสวยงาม เป็นสีธรรมชาติจากสารแอนโทไซยานินนะครับ
อ๋อ ให้สีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินสวย
ใช่ครับ แต่ตัวที่ออกฤทธิ์ทำความสะอาดจริง ๆ คือผิวมะกรูด
ๆ ผิวมะกรูดล่ะคะ
ครับ ในผิวมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็มีความเป็นกรดอ่อนๆ ตามธรรมชาติ คือกรดซิตริก
อืม
ซึ่งไอ้กรดอ่อนๆ เนี่ยมันช่วยสลายคราบไขมัน คราบสบู่ได้ดีเลยครับ แถมน้ำมันหอมระเหยก็ช่วยเรื่องกลิ่น ดับกลิ่นคาวแล้วก็ไล่แมลงได้นิดหน่อยด้วย
โห ครบเครื่องเลยนะคะ แล้ววิธีทำยุ่งยากไหมคะ
ก็ไม่ซับซ้อนมากนะครับ หลักๆ คือต้มน้ำกับดอกอัญชันก่อนให้ได้สี
ค่ะ
แล้วก็ใส่ผิวมะกรูดฝานลงไป ต้มต่ออีกแป๊บหนึ่งอาจจะเติมน้ำตาลนิดหน่อย เขาบอกว่าช่วยเรื่องความคงตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็พักให้เย็น กรองเอาแต่น้ำไปใช้
ฟังดูเหมือนทำเครื่องดื่มสมุนไพรเลยนะคะเนี่ย
คล้ายๆครับ
แล้วเขาทดลองใช้จริงด้วยใช่ไหมคะ ผลเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ทดลองกับพนักงานโรงแรมเลย สามสิบ คน ส่วนใหญ่ก็เป็นแผนกแม่บ้านที่ต้องใช้ทำความสะอาดอยู่แล้ว
ค่ะ
ผลคือเออพนักงานส่วนใหญ่พอใจในระดับมากเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยรวมตั้ง สี่จุดสี่เก้า จาก ห้า
โห สูงมากนะคะ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องกลิ่น คือหอมแบบธรรมชาติ พนักงานชอบมากสุดเลย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์บอกว่าชอบกลิ่นที่สุด
กลิ่นมะกรูดมันก็หอมสดชื่นดีนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องลดต้นทุน บรรจุภัณฑ์ สีสัน แล้วก็คุณภาพความสะอาดก็คือพอใจในระดับมากเหมือนกัน
สรุปคือ work จริงว่านั้นเถอะ
ในบริบทของโรงแรม W Bangkok ตอนนั้นคือ work เลยครับ ช่วยลดต้นทุนได้จริง ปลอดภัยกว่าเพราะมาจากธรรมชาติ แล้วก็ทำความสะอาดได้ดีด้วย
ฟังดูดีมากเลยนะคะ ปลอดภัยใช้ของบ้านเราแถมประหยัดอีก แต่
ครับ
แต่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องความสะดวกหรือเปล่าคะ คือต้องมาต้มมาเตรียมเอง
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นข้อจำกัดที่เขาระบุไว้เหมือนกัน คืออาจจะไม่สะดวกสำหรับทุกคน หรือถ้าต้องการใช้แบบด่วน
ซึ่งก็นำมาสู่ทางเลือกที่ สอง ของเราวันนี้ ก็คือพวกผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่มีขายทั่วไป
ๆ ครับผม ที่เน้นความสะดวกเป็นหลักเลย
ในบทความรีวิวที่เรามีนี่เขาก็พูดถึงหลายตัวเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูตัวอย่างอยากถามผู้เชี่ยวชาญนิดนึงค่ะว่า พวกน้ำยาสำเร็จรูปเนี่ย ส่วนผสมหลักๆ มันมักจะเป็นอะไรคะ
เอ่อ ถ้าอิงจากข้อมูลที่โครงงาน W Bangkok เขารวบรวมมานะครับ ในน้ำยาเชิงพาณิชย์บางตัว อาจจะมีส่วนผสมอย่างแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์
อ๋อ แอมโมเนีย
ครับ ตัวนี้เป็นสารทำความสะอาดพื้นฐานที่ค่อนข้างแรง ช่วยละลายคราบไขมันได้ดี แต่ก็อาจจะมีกลิ่นฉุน และก็เอ่ออาจจะระคายเคืองผิวหนังได้สำหรับบางคน
เข้าใจค่ะ งั้นมาดูตัวอย่างในรีวิวกันบ้างดีกว่า มีตัวไหนเด่นๆบ้างคะ
ครับ ในรีวิวก็มีเยอะเลย อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้นะครับ อย่างกลุ่มที่เน้นขจัดคราบหนักๆ ก็อาจจะมีส่วนผสมเข้มข้นหน่อย
ค่ะ
หรือบางกลุ่มก็ชูจุดขายเรื่องความเป็นออร์แกนิก อย่างโซแกนิกส์ตัวนี้นอกจากออร์แกนิกแล้วยังมีเทคโนโลยีกันฝ้าด้วย
น่าสนใจค่ะ แล้วมีแบบอื่นอีกไหมคะ
มีแบบที่เน้นสะดวกสุดๆไปเลย อย่าง Scott Wipes อันนี้มาเป็นแผ่นผ้า เช็ดแล้วทิ้งได้เลย
สะดวกดีจัง
หรืออย่าง King Stella ก็มีสูตรที่บอกว่าไม่มีแอมโมเนียเป็นจุดขาย
อืม
แล้วก็มี Mister Muscle ที่เขาบอกว่าใช้กรดแลคติกกลิ่นมะนาว
กรดแลคติก
ครับ เป็นกรดอินทรีย์ที่อ่อนโยนกว่า ช่วยจัดการคราบสบู่ คราบหินปูนได้ดีเหมือนกัน แล้วก็มักจะกลิ่นไม่ฉุนเท่าแอมโมเนีย
อ๋อ ค่ะค่ะ
นอกนั้นน้ำยาก็ยังมีทางเลือกอื่นอีกนะครับ อย่างในรีวิวมีพูดถึงฟองน้ำเมลามีนของไดโซด้วย
อ๋อ ฟองน้ำมหัศจรรย์นั่นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ คล้ายๆกัน คือใช้ขัดคราบฝังแน่นโดยไม่ต้องใช้น้ำยา หรือมี Pastel Mireo ที่เขาเคลมว่ากำจัดคราบหินปูนตามก๊อกน้ำได้ด้วย
โห มีหลากหลายรูปแบบจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็มี เอช จี Shower Shield ที่เห็นว่านิยมในกลุ่มคนแต่งบ้านทำความสะอาดบ้านกัน
ถ้าให้ลองเปรียบเทียบกันชัด ๆ อีกทีล่ะคะ ระหว่างสองแนวทางนี้
ครับ ถ้าเป็นฝั่งผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ ข้อดีชัดเจนเลยคือ สะดวก รวดเร็ว มีสูตรให้เลือกเยอะมาก ตอบโจทย์ปัญหาเฉพาะจุดได้ดี
แต่ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องราคาที่สูงกว่า หรือส่วนผสมที่เป็นสารเคมีในบางตัวที่เราอาจจะต้องระวัง
ถูกต้องครับ ส่วนทางเลือกธรรมชาติแบบโครงงาน W Bangkok จุดแข็งเลยคือความปลอดภัย มาจากธรรมชาติล้วน
ค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ๆ ใช่ครับ ใช้สมุนไพรบ้านเราหาง่าย ต้นทุนต่ำ แต่ก็ต้องแลกกับความไม่สะดวก คือต้องเสียเวลาเตรียมเอง
ก็ต้องชั่งน้ำหนักดูนะคะว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน
ครับผม ระหว่างความสะดวกกับความเป็นธรรมชาติ ความปลอดภัย
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพทั้งสองมุมเลยนะคะ ทั้งความพยายามที่จะหาทางเลือกจากธรรมชาติ ใช้ภูมิปัญญาไทย อย่างโครงงานของน้องๆนักศึกษา ซึ่งก็พิสูจน์แล้วว่าเออมันใช้ได้ผลดีนะในบริบทนั้นๆ ทั้งเรื่องความสะอาดความปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วย
ครับผม
ในขณะเดียวกันก็เห็นภาพรวมของตลาดผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ที่เขาก็พัฒนาสูตร พัฒนารูปแบบต่างๆ ออกมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบาย แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้รวดเร็ว
ครับ มันก็สะท้อนการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเราเหมือนกันนะครับว่าบางทีเราก็ต้องเลือกระหว่างความสะดวก ความเร็ว กับเอ่อแนวทางที่อาจจะต้องลงแรงนิดหน่อย แต่ได้เรื่องความสบายใจ ความปลอดภัย หรือความยั่งยืนกลับมา
จริงค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องเช็ดกระจกแล้วเนี่ย แนวคิดแบบนี้ การเอาวัตถุดิบธรรมชาติในท้องถิ่นมาปรับใช้ จะสามารถขยายผลไปสู่การทำความสะอาดส่วนอื่น ๆ ในบ้าน หรือแม้แต่ในธุรกิจอื่น ๆ ได้อีกไหม
ครับ เพื่อลดการพึ่งพาสารเคมีในภาพรวม ก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ วันนี้ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญมากนะคะ
ยินดีครับ